ชิบ เย่ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Liveden Squad เย่ ไลฟ์ประจำวัน ศุกร์ที่เจ็ด เดือน มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม ยูฮู สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เย่ วันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าวันนี้เราจะมาในหัวข้อไหนกัน อืมน่าจะเห็นได้จากชื่อคลิปแล้ว ก็คือทายเสียง Pokemon เอง คืออย่างนี้ทุกคนจุดเริ่มต้นคือ มันมาจากตัวของอ่าทีมงาน Raiden ที่อ่า ที่คิดว่าแบบ Raiden เออแบบความความจำดีอะไรอย่างนี้ เขาเลยแบบ อ่าถ้าจะความจำดีงั้น Raiden ลองเล่นอันนี้หน่อย ลองมาเล่นตัวของ ทายเสียง Pokemon หน่อย อยากรู้ว่าจำเสียงได้หรือเปล่า อือหืออะไรประมาณนี้ ซึ่งก็นั่นแหละครับ ก็เลยมาเป็นคอนเทนต์ในวันนี้ยังไงล่ะ อือหือ ไหนๆขอเช็คเลยหน่อย แต่ก่อนหน้าที่จะเข้าคอนเทนต์หลักเราวันนี้ มานั่งคุยกันสักครู่หนึ่งดีกว่า อืม ทุกคนทุกคน ช่วงนี้ Raiden ติดเพลงนี้ไว้อ่า เพลงเพลงของเพลงของบาสอะ Liar ของบาสอะ แบบติดแบบติดมาก เอ่อเดี๋ยวหน้าร้อนมันร้ายไม่เอาปิดเสียงไป เราจะเราจะ เราจะ เปิดเนื้อเพลง เอ ฉันว่าเราเข้ากัน ได้ดี แต่ฉันยังไม่คบเธอหรอก baby no no เธออาจจะดูเหมือนใครๆ เหมือนคนที่ทำลายใจโทษที่ฉันไม่ง่ายขนาดนั้น ชอบทำอะไรที่จะมีความสุข ทั้งที่ดีใจเธอเองน่ะร้ายที่สุด ชอบทำมันดีให้ฉันได้ตายใจ ตายใจ ให้ฉันนั้นเป็นเหยื่อรายต่อไป คุยกับฉันและเธอน่ะคิดถึงหน้าใคร ฉันรู้ว่าใครก็เธอมันได้ It's just a lie, oh liar, lie, you lie ที่เธอ lie กว่า lie Liar oh liar liar โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า liar เอ้ย listen แค่รู้ไว้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ตอนตอนนี้ยังต้องซ้อมอยู่ตอนนี้ยังต้องซ้อมอยู่แต่ก็ยังขยันซ้อมอยู่แหละอืมโอเคแล้วมาเข้าสู่คอนเทนต์หลักของเราเลยดีกว่าเสียเวลามานานพอละวันนี้เรามาอยู่กับถ้าเสียง Pokemon นั่นเองอ่าเดี๋ยวนะขอย่อตัว Raiden ลงสักครู่หนึ่งชึบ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 อืมประมาณนี้น่าน่าจะพออืมก็ แน่นอนแหละครับอันนี้คือผมก็ไปลองลองมาเล่นแล้วเนาะก็คือจริงๆถูกแค่หนึ่งตัวซึ่งดูจำนวน Pokemon สิครับทุกคนดูจำนวน Pokemon ในนี้สิซึ่งผมก็ยังแบ่งไม่ออกเลยว่าเอ่ออันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรแต่น่าจะเป็นภาคไหมน่าจะเป็นภาคไหมอันนี้คือเสียงอันนี้คืออะไรฮิโตคังเงะเหรอเฮ้ยปิดบีเอ็มดีกว่าอันนี้คือฮิโตคังเงะอันนี้อะฮิโตคังเงะแต่อีโวใช่ไหมอ่าฮิโตคังเงะอันนี้เอ๊ะใช่หรือเปล่าอ่าจำจะจำไม่ได้อ่าอันนี้ชื่อชื่อชื่ออะไรนะอ่ามมังกรอ่ะไม่มีความเหมือนเลยเว้ยไอ้น้องเต่าอ่าแล้วเนี่ยติ๊กติ๊กไอ้คือหนอนอ่าฮะเนี่ยผมต้องจำเหล่าเหล่านี้และนี่คืออะไรอันนี้คือคนปกติเฉลี่ยด้วยทั่วไปที่จะตอบได้ใช่ไหมโอ้อันนี้คือโดยเฉลี่ยสินะโอ้ว้าวเออมางั้นเรามาลองเริ่มที่อันนี้เลยดีกว่าอันนี้คือเสียงของตัวอะไรเจอเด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 ออันนี้คือคำใบ้ใช่ไหมเป็นนึงนะขออนุญาต Google Translate คุยกับฉันแต่เธอน่ะคิดถึงหน้าใคร อ่านี่ไงหิน หินจริงด้วย อ่าฮะ หินก็คือคำใบ้ ดอกไม้ถ้าเป็นดอกไม้ก็ต้องเจนี่ไหม น่าจะน่าจะขวาไหม เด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  เนี่ยขวาแหละ ขวาขวาขวาผมว่าขวาไว้ ต่อไป เพราะว่าค้างคาวเว้ย เสียงแบบอย่างเงี้ยทำไมผมความรู้สึกถึงค้างคาววะ วีด วีด แต่อันนี้มันเป็นมีหูมีเขาอะ ค้างคาวแหละอะ เจอแล้ว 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 ค้างคาว แจด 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 เอ เอ อืม ผมคิดว่านี่เหรอ ผมคิดว่าผมว่านกแน่นอน อันนี้ เอ้ย อันนี้นกง่ายๆเลยอันนี้นก นี่คำใบ้อยู่นี่ แต่ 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 อะไรนะเป็นนึงนะขอขอใหม่อีกทีแต่แต่แต่ แต่ เจอ ผีปะ น่าจะผี แน่นอนปิกาจูอยู่แล้ว ปิกาปิกา อ๋อไม่สิอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คำใบ้คืออะไรอ่ะคือเป็นสัตว์มีปีกงี้เหรอเป็นสัตว์มีเขา น่าจะนกปะ สัตว์สีขา อันนี้ แต่ อืมก็ในอันนี้ ยืนสองขามีหู นี่ อันนี้คือคำตอบที่เราเลือกใช่ไหม อ่ะลองดูนะคนลองลองดูนะลองดูนะ ฮะ โอเค ถูก เป็นไงนะ เล่นไปสิบถูกไปหก ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เอ๊ะ แล้วผมจะจำได้ไงอ่ะ เอ๊ะ มันไม่น่าจะใช่แบบการจำแล้วมันน่าจะเป็นการทายมากกว่าตอนนั้น ผมคิดว่า อันนี้ ผมว่าไข่ไปทุกคนผมว่าไข่ไป เจอ ปา ตาดา ตาดา ตา พึ่งแหละพึ่ง ฮะ อืม เอออันนี้ไม่รู้เลยฮะ เอออันนี้ไม่รู้เลยฮะ เออ สามเหรอ ฮะ อะไรนะ แต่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  หัวปูหัวปู โอ้อันนี้นกอันนี้นกชัดเจน เดอ เดอเดอ แก๊สแน่นอน นี่อยู่แล้ว ตืดอันนี้นกนี้ แต่ แต่แน่อันนี้แน่นอนตัวนี้แน่นอนเพราะตอนก่อนหน้านี้เราตอบแล้วมันผิดแต่แน่แน่ อ่ะยืนคำตอบครับ เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปุ๊กจิ๊ก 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 หนู ตื้อดื้อตื้อดื้อ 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 อันนี้ปะตัวนี้ปะ รู้สึกอย่างนั้นนะ เสียงต่ำๆ อันนี้ รู้สึกอันนี้รู้สึกหิน ปุ๊กจิ้งเหรอเป็นไงนะ จิ๊กจิ้ง จิ๊กจิ้ง อันนี้แน่นอน ดวงดาวดวงดาวแน่นอน ปร ปรอันนี้ อ๋อ เอ่อแก๊สแน่นอน อีกแล้วเหรอ ปลากระเบน นก ปลา แต่ อันนี้ เอ๊ะโอ้เราเริ่มจะอยู่ถึงแค่สี่เหรอ โอ้ โอ้ว้าว It's just a lie, a liar ละอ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 ะ โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า Lie, a liar ชึบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่แน่ แต่แน่ แต่แน่แน่แต่แน่ ปากกระเบน ตูตูตูตุ่น ตัว ตัวนี้นอน เจอ จิ้งจอก ใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ ตึ๊ด อันนี้ อันนี้ ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด เออถูกแค่สี่แล้วเหรอ อ่า ไม่ตายสิ มามามาเอาไปเอาไปเอาไป อีกรอบอีกรอบ ตื้อเดือดตื้อเดือด อันนี้ปะถ้าจะผิด ตุ่นเหรอ ตื้อเดือดตื้อเดือด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว เฮ้ยเสียงสูงอย่างนี้ผีแน่นอน มังหิน แน่นอนนี้อยู่แล้ว ฮะฮะฮะ ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ หอนแน่นอน ฮะตื้อ ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ทำไมรู้สึกว่าเป็นเสียงเท้า เนี่ย อุชิง เอ่อเอ่อ อย่าดิ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ผิดแค่ อันเดียว หลับละ หลับละอืม ฝันดีครับทุกคน หยอกหยอกหยอก เออวันทำไมวันนี้ไม่มีคนเลยแฮะ อืม ทำไมวันนี้ไม่มีคนเลยแฮะ เตอเดอเดอเตอเดอเดอตัวน่าจะตัวตุ่นปะ เตอเดอเดอ เนี่ยเตอเดอเดอ น่าตัวตุ่นมั้ง จี๊ด อ่ะอันนี้น่าจะเป็นนก อะไรนะ แม่แน่เหรอ น่าจะอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะอันนี้ เตอเดอเดออันนี้ น่าอันนี้น่าจะผี ดวงดาว ลิงแน่นอน ลิงแน่นอน แน่นอนปิกาจู เตอเดอเดอเตอเดอเดอ จิ้งจอกดิ เอ๊ะ โอ้ถูกหกถูกหกถูกหก ถูกหก ได้อยู่ได้อยู่ ไปกันต่อครับ เตอเดอเดอ เตอเดอ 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 ตัวนี้อยู่แล้ว ค้างคาว ผีเสื้อ ตื้อตื้อ ไข่ ตื้อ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 ตัวตุ่น ปุ๊บปุ๊บผี แต่ แคท ตื้อ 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 อันนี้ เอ่อ อันนี้ ตื้ออันนี้ เอ้ย เอ้ยโอเคได้ได้ได้อยู่ได้อยู่แต่ผิดข้อนี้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 โอเค มา ตื้อ ตื้อ ตื้อ